สิ่งที่ต้องรู้ก่อนติดตั้ง Digital Door Lock ในบานเลื่อน ย้ำนะคะ เฉพาะบานเลื่อน ตัวเครื่องจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทคือ ล็อกอัตโนมัติกับไม่ล็อกอัตโนมัติ ล็อกอัตโนมัติคืออะไร คือตัวเครื่องค่ะ จะมีมอเตอร์ในตัว เดือยล็อกจะหุบเข้าออกแบบอัตโนมัติ อย่างเช่นรุ่นนี้ ข้อดีคือเมื่อเราทำการปิดประตูแล้ว ประตูจะถูกล็อกแบบอัตโนมัติ คืออยู่ที่การตั้งค่าของเราว่าหน่วงเวลากี่วินาที ต่ำสุดคือ ห้า วินาที เมื่อเราปิดประตูไปแล้ว ห้า วินาที เดือยล็อกจะออกมาอย่างอัตโนมัติเข้าไปที่ฝั่งรับล็อก ทำให้ประตูล็อกอัตโนมัติ เหมาะกับคนที่ชอบลืมล็อกประตูบ้าน เพราะเมื่อประตูปิด มันก็จะล็อกให้เราเอง ส่วนรุ่นที่ไม่ล็อกอัตโนมัติคือ อย่างเช่นรุ่นนี้ รุ่นมีก้านโยก คือเมื่อเราปลดล็อก เราสแกนลายนิ้วมือแล้ว เราก็จะต้องโยกก้านโยกเพื่อหุบเดือยล็อกเข้า และโยกก้านโยกขึ้น เพื่อที่จะทำการล็อก ตัวเครื่องจะไม่มีมอเตอร์ในตัว เพราะฉะนั้นเดือยล็อกจะไม่หุบเข้าออกเอง เราจะต้องทำการโยกก้านโยกขึ้นหรือโยกก้านโยกลง ซึ่งจะต่างกับรุ่นล็อกอัตโนมัติ ที่เดือยล็อกจะหุบเข้าออกอย่างอัตโนมัติ เพราะว่าตัวเครื่องมีมอเตอร์ในตัว วิธีการล็อกก็คือยกก้านโยกขึ้นสำหรับรุ่นไม่มีมอเตอร์ในตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งค่ะ ที่ไม่ล็อกอัตโนมัติ ที่จะต้องใช้มือบิดล็อกเอง ตัวนี้ก็คือไม่มีมอเตอร์ในตัวเช่นกัน ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามไลฟ์สไตล์การใช้งานของลูกค้าได้เลยค่ะ หรือมีข้อสงสัย หรือต้องการใช้งานแบบไหน ยินดีให้คำแนะนำ แอดไลน์มาที่ @cdis.